Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me.
โอเคครับตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการใส่สปริงวาล์วนะครับ สปริงที่ผมใช้ก็จะเป็นสปริงของ High Speed นะครับ อันนี้ก็ตก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท โอเค นี่เราดูเลยครับ โอเค อันแรกคือเราต้องล้างชิ้นส่วนให้ครบก่อนแล้วเอาผ้ารองไว้ด้านใต้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเขาเรียกเล็บนะครับ เล็บวาล์วแล้วก็อันนี้ก็รีเทนเนอร์นะครับ เล็บวาล์วจะอยู่ในร่องรีเทนเนอร์นะครับ เราใส่รีเทนเนอร์ไปก่อนเลยครับ ทำทีละทำทีละอันนะครับ เพราะว่ามันดีดง่ายนะครับ มันจะได้ไม่ดีดอะเราทำทีละอัน เราใส่เล็บวาล์วเข้าไปในนี้รีเทนเนอร์ก่อนนะครับ test กดดูก่อนครับ ว่ามันแข็งมากขนาดไหน โอเค ที่ใช้กันคือบล็อกหัวเทียนนะครับ แล้วก็ผ้านะครับ ผ้า ใช้บล็อกหัวเทียนเพราะถ้าสมมติว่ามันดีดก็ผ้ามันดูด มันดูดไว้นะครับ ไม่ไปไกล หรือว่าไม่ใช้บล็อกก็ได้ครับ เพราะว่าหน้าที่หลักๆก็ตอนถอนนะครับ มันต้องจำเป็นต้องใช้มาก มันจะดีดแล้วก็มันจะ ดูดแม่เหล็กมันจะดูดข้างในครับ นี่กดก็เอาผ้ารองไว้นะครับ เพื่อให้ เล็บมันไปติดกับวาล์วนะครับ เพราะถ้าเราไม่ใช้ปั๊บวาล์วมัน เล็บมันจะไม่ติดนะครับ เล็บมันจะหลุดแทนที่มันจะติดนะครับ ขั้นตอนนี้เราใช้แรงหน่อยครับ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อ่าพอกดแล้วจะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา ผมจะไปไวๆนะครับ โอเคก็หน้าตาเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ใส่แคปนะครับ แคมที่ผมเลือกใช้ก็ใช้แคมของค่าย พี ดี นะครับ พี ดี Power Die เป็นแคมยก หกจุดสอง มิลนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ งานงานดีนะงานก็ดีจริง มีรูใส่สลักลดกำลังอัดด้วยครับเวลาจะสตาร์ทจะได้สตาร์ทง่ายๆหน่อย โอเค ไม่เตรียมลูกปืนไว้แล้วนะครับ เป็นลูกปืนศูนย์นะครับ เก็บไป โอเค ใช้ได้แล้ว โอเคเงียบกริบ มันสักหน่อย ใส่โอริงครับ อยากทำอะไรมาหน่อย โอเคใส่แคมได้แล้วนะครับ ก็ใส่กระเดื่อง เนี่ยต้องความสะอาดแล้วนะครับ ลองแคมก่อน ก็เรามาตั้งวาล์วกัน คร่าวๆก่อน โอเคเราตั้งวาล์วแป๊บนึง โอเค เรามาตั้งวาล์วกันเถอะครับ ตั้งวาล์วดีกว่า โอเคตอนนี้ก็ต้อง วางเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เรามาตั้ง mark กันดีกว่า การถอดตัวนี้นะครับดูนี้นะครับ ตรงนี้นะสองรูอันนี้คือ น็อต จานไฟนะครับอันนี้ก็ mark นะครับ mark จานไฟ ก็เราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเราก็เจอ mark T แล้วนะครับ เราจะซูมให้ดูนะครับโอเคครับ อ่า มันจะมีขีดอยู่นะครับ มันจะมีขีดของ mark อันนี้คือ mark นะครับ mark อันนี้ก็คือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ว่าเป็น mark T นะครับ เราจะตั้งตัวนี้นะครับไม่ใช่ตั้งตัวนี้นะครับโอเค ก็ด้านบน จะเห็นไหมครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีจุดอยู่นะครับเห็นไหมครับเราจะมีขีดนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีขีดนะครับขีดตรงนี้คือจะให้ตรงตรงกับตรงนี้นะครับ โอเค โอเค เราก็ใส่ตัวดันเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตั้ง mark เสร็จแล้วด้วย นะครับเห็นไหมครับ ขีดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันต้องตรงกับริมตรงนี้นะครับลงรอยบากตรงนี้นะครับ มันดู mark ด้านล่างนะครับ นะครับมันต้องตรงกันนะครับ มันตรงกลางไหมครับมันจะมีขีดอยู่ข้างๆครับเล็กๆตรงนั้นนะครับ จะมีขีดอยู่ข้างๆนิดนึงนะครับ ครับ ให้มันให้ขีดอยู่ตรงกลางวงกลมนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนก็ต้องให้ตรงด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงวิธีการตั้งตัวดันโซ่กันนะครับ ตัวดันโซ่แต่งครับ ใส่น็อตแคมก่อนครับเดี๋ยวมันคลายตัว เดี๋ยวมันหลุดออกมานะยุ่ง ใส่ใหม่ เออลืมบอกของสมาร์กยังมีอันนี้ด้วยนะครับ ตัวสลักลดกำลังอัดนะครับเห็นไหมครับ คือเวลาเราสตาร์ทมันจะเบานะครับ ลูกหกห้า ลูกหกห้า ในสตาร์ทเดิม ถ้าเป็นตัวสตาร์ทมือก็สามารถลากได้นะครับ ลากได้ยัน ลูก แล้วแต่นะครับ ก็คือส่วนมากนู่น ก็หกห้ายังสตาร์ทด้วย หก ลูกหกห้ายังสตาร์ทด้วยไดสตาร์ทเดิมได้นะครับเพราะว่ามีตัวลดกำลังอัด โอเค ก็ วิธีตั้งนะครับก็คือ ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราหมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไปเลย แล้วก็เราก็ต้องคอยเช็ค โซ่ราลิ้นอยู่ตลอดด้วยนะครับ โอเคเรา
ไม่ต้องบิดกันเลย
อ๋อไม่ต้องมีกันเล็ง โอเคได้ สวัสดีติดง่ายไหมติดง่ายวะ
ไม่ได้
สวัสดีติดง่ายว่าตอนทำเซ็ตไอ้โคนแหลกๆเลย
อ่าไอ้นู่นประมาณช่องที่สามที่เต็มที่
อืมไอ้นี่ไม่ต้องเบิ้ลติดเลย แสดงว่ามันแสดงว่าว่าวมัน ไอ้นั่นฉ่ำอะไรก้นแล้วด้วยกันนะ นี่ไปเปลี่ยนว่าวไม่ถึงบ้านเลย
อันโนมันกันแต่แต่ผมใจที่ซื้อมาที่ไปไม่รู้กองนาโน ส่งรถนั้น
เอาตายเลย
ส่ง ส่งช่วย เราอย่างจบเลยส่งมัน
โอ้แต่คือว่าเดี๋ยวพี่ว่า ก็บิดแหละก็บิดน้อยๆเลย ได้ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมีช่วงนั้น ไป
เครื่องมันเย็นเนี่ย
ว่ามันใช้กันเหล่งอะไรเรามันเริ่ม
โอเค โอ้ตอนนี้เรา ติดตั้งอะไรเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมาทำการสตาร์ทกันเถอะ นี่สตาร์ทไม่ยากนะ สตาร์ทไม่ยากครับผม เพราะมันมีตัวลดกำลังอัด เป็นเบาเรียบนะครับ เสียงคาบูดังนิดหน่อย จูนหนาไว้ก่อนครับ จูนบางเดี๋ยวเครื่องพังจูนหนาไว้ก่อนกันไว้ดีกว่าแก้ครับ จูนหนาๆไว้ก่อนเครื่องจะได้ไม่พัง พอดีจูน อี ยี่สิบด้วยครับก็เลยจูนหนาๆไว้ก่อน โคตรดังเลยท่อ ขี่ไงวะ ไปอย่างกับเครื่องสามร้อย อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าฟีลลิ่งมาได้ บิดนิดหน่อยครับบิดนิดเดียว โอเคขอจบ การนำเสนอไม่แค่นี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังทีหลังครับ อ๋อ ที่เสียดายใส่จุกแต่เสียงอยู่เลย
แต่ทอดล็อกนี่เพื่อนนี่
มันเนี่ยเราตอนรอบนี้เทือนมัน
บิดกัน
บิดมีบิดเยกกันละ
มาบิดให้มันลบมากลางนี่ โอเค มันนายไปฮิตหนึ่งจวงซึ่งมันไปปืดลบ ไปพวกพวกเรียกอะไร
เออ มันมันมันจะนานๆทีมันจะ
แต่อันนี้พวกปืดปืด ปืนว่าเดิม
เออนั่นแหละนั่นแหละมันทราบว่ารู้สึกว่ามันมันเปิดผงว่าเดิมมันมันรู้สึกว่าเหมือนกับเคโบสองร้อยสิบสามร้อยมันมันลำผงออกไปตึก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 ออกไป
เปิดมา มันว่าอีอีร้อยกันนะ
เออ
หัวมันเยอะ
ถึงอ่ะถ้าเทียบกับ ก่อนหน้านี้ทำโลกห้าเก้าอ่ะ
เปล่ามา
ไอ้นู้นไอ้นู้นตอนบิดออกเป็นบิดออกมาให้นู้น
ออกออกแต่ว่าปลายไม่ไหล
หมายไม่เลย ถึงไอ้นู้นก็ขนาดเดียวว่าสเตอร์นี้เลยเนาะ
อ่าปลายมันไม่ไหลแต่ว่ามันมันมันกลับนุกนะ
อืม
มันออกตัวดีมันสูงดี
ถึงบอกมาตั้มไอ้เนี่ย
ทำไมนี่ที่ปานปานยาวๆ
ถึง ไอ้ตอนทำลงอากาวันลิตรนึงแค่ได้กิโลได้
หลุดนึงอ่ะหลุดนึงประมาณ
ยี่สิบโลสามสิบโล
ประมาณอ่าเจ็ดเจ็ดสามสิบ
ถึงอ่ะบอบอตั้มไอ้เนี่ย
อันนี้ประมาณ
โอเคบิดเท้าเลยเคความเร็วประมาณเท้ากันเหมือนเดี๋ยวโอเคปกติเลย
อันนี้ประมาณสามสิบว้าสามสิบห้าประมาณสามสิบห้าสามสิบหก
อืมขนาดหลงเงี้ยว่าลุยเนาะขนาดเดี๋ยวว่าเล่งว่าลุยเนาะ
ประมาณ อืม
ขนาดเล่งว่าลุยแต่ว่าประหยัดว่าลุยแต่ว่า ถึง เคออกทิป ปือมั้ง
ออกทริป ดีดี
คือเคนุกไม่ต้องบิดหมากไม่ต้องเข็นเครื่องหมากคือเคแบบชิวๆไปเลย
ใช่ใช่
จากแหล่งนูคือเราต้องบิดใช่ไหมจากแหล่งนูคือเราต้องใช้ขั้นเร่งนะยิด
ใช่ ต้องต้องกิน ต้องเล่นลบ
เอ่อต้องเล่นรอบคือต้องหลากหลากวักเดียวถึงวักนี้กัน
ไม่งั้นไปครับบูคลาสลอยอาทิตย์มัน
อืม
บายบาย ไม่ทุกตุ่ม
เออถึงงานนี้คือเคแบบชิวๆเลยคือร้อยห้าสิบ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเก็บ
เออคือแรงไงคือ ร้อยห้าสิบมันมอบเราหนังเคเล่ขนาดไหน
มันอันนี้เรานั่งเรานั่งเอาอย่างไม่ทันเลยโบโนมอก กา เหมือนว่าอันนี้ ผมว่านะบอกว่ากันหล่อยบอกว่า
อืม เรารถบอกว่าถึง
โอ้น้ำหนักบอกว่า
ถึง มันซอกแซกได้ดีว่ากัน
ใช่
อันนู้นมันนักนักซะอีก
มันตันลุ่มหน่อยว่า
อืม ถึงอ่ะพอทำเครื่องปนีแล้วก็เคลียร์บาย
ไปไป
คือเหมือนกับซื้อรถไหมใช่ไหมเราทำเครื่องถึงกับบิวไฟเบอร์ดีวะ
มันได้ก่อนไหม
เออมันได้รถไหม แต่ว่ากับราคาที่ว่าได้ไหม
โอเคโอเคราคาจิบจิบ
โอเคโอเค
หายใจก็ไปตก ช่วงเวลาเลิกงาน
เอาเข้าไปเดียว
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I Believe they're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion.